สวัสดีครับ ผมต้นนักร้องนำ Assembly Point ครับ ผมรู้สึกว่า ตั้งแต่ผมทำวงมาโอ้หลายปีพอสมควรตั้งแต่อายุ 18 ตอนนี้จน 22 23 รู้สึก ประทับใจตรงที่ว่าทำกันมาจนวันหนึ่ง เมื่อก่อนคนไม่ยอมรับจนทุกวันนี้เราแหกปากจนแบบว่าคนเนี่ยยอมรับเพลงแนวของเรานะครับ ก็เลยรู้สึกประทับใจเพลงแต่งตรงที่ว่าเวลาเราเล่นเพลงแต่งของเราออกมาแล้ว แล้วคนเนี่ย ร้องไปด้วย เรารู้สึกประทับใจตรงที่แบบว่ามีคนฟังเพลงเรานะ ถึงมันจะน้อยแต่คุณค่าตรงนั้นมันรู้สึกแบบว่า แต่เขาฟังเพลงเรา อย่างน้อยมันก็แตกต่างจากวงที่แบบว่า ร้องเพลงทั่วไปร้องเพลงตลาดแล้วแบบคนร้องตามเป็นร้อยเป็นพัน แต่ความรู้สึกลึกๆของคุณอยู่แล้วของคุณผมรู้อยู่แล้วว่ามันก็แค่เพลงของคนอื่น แต่การที่แบบว่าเรามีเพลงของตัวเองปุ๊บ เราปล่อยมันออกมาแล้วคนฟังแล้วคนร้องตามเรารู้สึกแบบว่า feel นั้น feel มันเป็น feel ที่ประมาณแบบว่าผมขึ้นไปข้างบนเวทีปุ๊บผมเห็นผู้คนมองขึ้นมาผมร้องมันออกมาแล้วคนแบบ ผมพูดชื่อเพลงเราออกมาอย่างเงี้ยแล้วแบบคนแบบ เอ๊ะอะไรประมาณนี้แล้วแบบว่ามันเลยรู้สึกแบบว่า นะถึงมันจะน้อยแต่มันมีคนฟังและมีคนชอบผมเลยรู้สึกว่าการมีเพลงแต่งเนี่ยมันดีต่อวงดนตรีประมาณแบบว่าเราเล่นมาไม่รู้กี่ปีแต่ไม่เคยมีเพลงเป็นของตัวเองเลยอย่างเงี้ยแต่ถ้าเราเล่นกันมาแล้วเรามีเพลงแต่ง มันเลยรู้สึกแบบว่ามันคือผมคิดว่ามันคงเป็นวงดนตรีเต็มตัวแล้วก็เรียกวงดนตรีชื่อวงของตัวเองได้เต็มปากว่าเนี่ยมันคือวง ประมาณนี้ครับแต่ถ้าเราตั้งชื่อวงก็จริงแต่เรายังไปเล่นของเพลงของคนอื่นเขาอยู่มันก็เลยรู้สึกแบบประมาณแบบว่าคุณยังไม่ใช่ตัวตนยังไม่ใช่ตัววงของคุณจริงๆนะ ผมขอพูดแบบนี้เลยดีกว่าแต่วันหนึ่งที่คุณมีเพลงแต่งของคุณมีผลงานของคุณ ผมคิดว่าเนี่ยแหละคือวงของคุณและชื่อวงของคุณ รู้สึกว่าเป็นงานที่ถือว่าใหญ่พอสมควรครั้งแรกของจังหวัดอุบลเลยก็ว่าได้ที่มีเวทีใหญ่ๆและรางวัลเนี่ยใหญ่จริงๆนะครับเป็น แล้วที่สำคัญ มันดีตรงที่ว่าไม่แบ่งแยกแนว นี่แหละคือดนตรีครับไม่ว่าคุณจะเป็นฮิปฮอปไม่ว่าคุณจะเป็นวงดนตรีแจ๊สหรือว่าคุณจะมาสไตล์ไหนเมทัล คุณสามารถขึ้นเวทีนี้ได้ผมเลยรู้สึกว่ามันเป็นเวทีแรกที่เปิดโอกาสให้แต่ละวงที่มีดีที่เก๋าพอที่คุณคิดว่าคุณเจ๋งพอขึ้นมาบนเวทีนี้เถอะครับต่างจังหวัดเนี่ยเขาส่งรายชื่อกันมาหมดแล้วนะครับแต่อุบลเนี่ย ก็นะก็มีพอสมควรเท่าที่ถามพี่ๆมามีพอสมควรแต่อยากให้มันมีเยอะกว่านี้เพราะว่าเราเป็นเจ้าภาพเลยก็ว่าได้อยากให้เรามาโชว์ให้จังหวัดอื่นเขาเห็นนะครับถึงเราจะไม่ได้รางวัลอย่างน้อยเราก็ไปโชว์ให้เขาว่าอุบลก็มีดีไม่ได้น้อยหน้าใครเป็นจังหวัดที่ใหญ่พอสมควรนะครับและที่สำคัญเนี่ยไม่ว่าคุณจะเล่นแนวแหกปากแนว hardcore แนวอะไรก็ช่างแล้วแต่ อยากให้ทุกคนเนี่ย มาร่วมงานนี้เพราะว่า กรรมการของเราเนี่ย มันจะเซอร์ไพรส์มากเลยสำหรับใครบางคนที่ฟังเพลงแนวหนักๆผมขอเกริ่นแค่ว่า กรรมการเนี่ยเป็นพี่ต้น December นะครับแล้วก็นักร้องนำของ December แล้วกันแล้วคนถัดๆไปเนี่ยก็รอดูคลิปหน้าว่าจะมีใครบ้างนะครับผมก็เลยอยากให้ทุกคนเนี่ยมาร่วมงานนี้นะครับที่1ได้ 100,000 บาทแล้วก็ได้ทำเพลงเป็นของตัวเองมี MV ด้วยนะครับ Assembly นี่ก็อยากจะขึ้นไปนะครับแต่นะขอเปิดโอกาสให้น้องๆดีกว่านะครับอยากให้ทุกคนนี่รู้สึกแบบ สำหรับผมรู้สึกแบบ ดีใจรู้สึกแบบตัวเองก็แก่แล้ว <laughs> แต่ถ้าไปเล่นกับเด็กความรู้สึกของผมนะความรู้สึกของผมถ้าไปเล่นกับเด็กนี่ อันรู้สึกยังไงไม่รู้ผมก็เลยรู้สึกแบบขอดูน้องๆขอดูน้องๆอยู่ข้างเวทีแล้วเห็นเราประสบความสำเร็จแค่นี้ผมก็รู้สึกดีใจแล้วครับพี่ ไม่ต้อง อะไรมากมายแต่ว่าผมบอกตรงเลยว่างานนี้ใหญ่ ใหญ่ใหญ่แล้วก็เงินรางวัลนี่ถือว่าหนักพอสมควรนะครับก็อยากให้วงอุบลเรา มาร่วมงานนี้กันเยอะๆเพราะว่า ถ้างานนี้มันกระแสตอบรับออกมาโอเคผมว่าเวทีที่2ปีที่2ต้องมีอีกแน่นอนครับ